สวัสดีครับพี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศ พี่น้องเอ้ย ให้สุขๆ หมานๆ หาเงินหาคำ ร่ำๆ รวยๆ มื้อนี้ลุงอ้วนมาขออนุญาตเสี่ยเก๋เพิ่นถ่ายคลิปนำเสนอให้พี่น้องเนาะครับ เพิ่นเลี้ยงงัวแพ <laughs> พี่ละ ทั้งเจ้าของงัวเพิ่นอยู่บ้านกุดแจบ หมู่ 4 ตำบลนาหนัง โพนพิสัย หนองคาย โอ้ งัวเพิ่นหลายมากปีนี้แหม <laughs> ว่ามีงัวเถิกน้อย ผู้น้อยสนอก นี่ๆ รุ่นนี้ ห้อยเก๋ เท่าไหร่นี่ครับนี่ ฮะ <laughs> ว่าเดี๋ยวว่า ว้าย สร้างว่าสนอกบาดนี้เนาะ โอ้ย ส้มทงบรรยากาศนำกันพี่น้อง ปีกายลุงอ้วนมาถ่ายอัน อยู่คอกอยู่หลักเรา บ่หลายปานนี้จักโต ปีกายนี่ เก้าตัว 10 ตัวหนึ่ง ปีนี้ โอ้ เราเลี้ยงแต่งัวไทยกี้ไทยพื้นเมืองเฮาดอก งัวกระโดนน้อย ตอนนี้พอคุ้มฝูงพร้อม ไปลง <laughs> ลงมาแม่ บอกถามลงนั่นนี่ <laughs> เย็บย่างไปใส่มา เดี๋ยวหาบ่เห็นว่างั้น ฮะ เบิ่งลวด โอ้ย บอกกันบ่ได้ยินแหม เอาติดไมค์หน่อยจังหวะนี้ <laughs> ขออนุญาตติดไมค์แล้วพี่น้อง <laughs> หุ่นโลส่ำกันกับลุงอ้วนล่ะ <laughs> ผู้บ่าว บ่าวเก๋บ้านกุดแจบ <laughs> โอ้ งัวจักตัวนี่ ตู้เก๋ ฮะ
13.
13
ครับ
ของผู้ใดกันคอกกัน
คอกนั่นอีก
คือลิ้วลิ้วลู่ลงพุ่น
อีกคอกหนึ่ง
คอกหนึ่ง
ครับ
โอ้ย วานมีบักเถิกน้อย ปีกาย คือปีกายสนอก
ปีกายนี่ขายแล้ว ขายแล้ว
เออ ขายแล้ว
ขายบ่แพงดอก สามตัว 16 หนึ่ง
สามตัว 16,000
16,000
โอ้ย ตั้งว่าเนี่ย โอ้ งัวไทยกี้ไทยกระโดนเพิ่นพี่น้อง เสี่ยเก๋นี่เราเลี้ยงแต่งัวกระโดนน้อย โอ้ย เพิ่นนี่แหม นำมาเบิ่งงัวกระโดนน้อย งัวผู้น้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ว่ามันเราสิเปิดราคาขายอีกนี่ซ้ำนี่ ปีกายเราขายออก โอ้ ใหญ่กว่านี้จักหน่อยเนาะ ปีกายเนาะ
ครับ ใหญ่กว่านี้อยู่
งัวขวบปีกายนี่ อันนี้เพิ่นได้จักเดือนแล้วนี่ นี่น้อยนี่
ปีกว่านี่ล่ะ
ฮะ
ปีกว่า
อันนี้ก็ปีกว่าแล้วตินี่ก็ได้
ครับ
โอ้ เขาเอิ้นงัวเมียง
งัวกี้น้อย
งัวกี้น้อย นั่นงัวราคา 5-6 พัน เสี่ยเก๋เพิ่นขาย แต่ว่าปีนี้เพิ่นว่าขายว่าซั่น ขายเอาจักตัวไปก่อปีนี้
ปีนี้ยังครับ ปีนี้ยัง
โอ้ พันขายอยู่
ปีบางยานี่ขายแล้ว
ว่ามันงัวคอกเดียวคือแพร่คักแพร่แน่แต่สำหรับคุณวุ่นวุ่นเลยคุณหมู่หนึ่ง โอ้ ปีนี้เพิ่นปล่อยแต่เช้าเนาะ
มื้อนี้ปล่อยแต่เช้า
จะไปยังมีธุระบ่ คือปล่อยแต่เช้าแต่มื้อ
มีธุระครับ
<laughs> มื้อเอาหยังให้มันกินเลย บางฝนมันตก แห้งคักแห้งแน่
มาเฟืองแล้วครับ ลางเทื่อก็ได้ต้นกล้วยมาสับ
โอ้ ต้นกล้วยมาสับให้มัน
ครับ เสริมฮำไปเนี่ย
โอ้ มีฮำพร้อม
ครับ
วัวไทยพื้นเมือง งัวกระโดนน้อยพี่น้อง ป้องแองแป้ง บักดำน้อย จักตัวละงัวผู้เฮานี่
ปีนี้เพิ่มมาสาม
งัวพันธุ์เมียงเพิ่น
พันธุ์เมียง
<laughs> เอิ้นงัวพันธุ์เมียง <laughs> มีแต่งัวพันธุ์เมียงแล้วเอิ้น เลยเรียกแต่งัวไทยกี้ งัวพันธุ์เมียง เออ
เลี้ยงนี่ละ พันธุ์เมียงเลยจัง
เออ
เวลาโรคภัยเข้ามาจังต้านทานได้
บ่
ครับ
พันธุ์ใหญ่ๆ บ่เปลี่ยนงัวใหญ่เทื่อเลยบ่ แต่เลี้ยงมา
ครับ พันธุ์ใหญ่ๆ มานี่ โรคมานี่เจอก่อนหมู่โลดพันธุ์ใหญ่
โอ้
เอาบ่ทันก็เรียบร้อย หลายเจ้าแล้วอยู่บ้าน
บ่
ครับ
โอ้ อยู่บ้านเพิ่นก็เลี้ยงงัวใหญ่ติส่วนมาก
งัวใหญ่ งัวใหญ่เนี่ย กลางมหาใหญ่ ล้มหลายเลยเด้ อยู่บ้านเลยครับ
เอ้า ขนาดปีนี้แล้ง โอ้ มันก็แล้งโดนเติบคือว่าล่ะวะเนาะ
ครับ
บ่มีหญ้าให้มันกิน
แล้งแต่หัวปีโพด
เออ ใครเนี่ยอยู่ฝนตก
ครับ ใคร
ฝนตกบ่ให้สองสามมื้อ โอ้ หญ้ากำลังป่ง <laughs> ได้งัวน้อยเพิ่มหลายตัวตัวปีนี้แหม พ่อค้าก็บ่มาเลาะเรื่อยติ คือจั่งใด
มาอยู่ครับ
ว่า
มาเรื่อยๆ อยู่
เพิ่นมาให้ตัวละ 5-6 พันติ
ครับ
งัวราคา 6,000 ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บัก <laughs> ซ้ำบักดำไปทางไหนบุ <laughs> 5,000 6,000 ซื้อง่ายขายคล่องตัวนี้งัวไทยกี้นี่ ว่ามันขายเบิดละบ่วะ คอกงัวอันเสี่ยเก๋เด้อสนุก
เพิ่น เจ้าหนึ่งเพิ่นไล่เมือมื้อวานนี้
ฮะ
เจ้าหนึ่งเพิ่นไล่เมือมื้อวานนี้
อยู่ไส คอกหม่องใด
นี่แหละ เทิงๆ นี่แหละ
บ่
เพิ่นไล่เมือครับ
อยู่บ้านใด ไล่เมือบ้าน เพิ่นไล่บ้านใด
อยู่บ้านกุดแจบแหล้ว
โอ้ บ้านกุดแจบนำกันพุ่นน่ะ
ครับ เพิ่นย้านงัวเพิ่นอยากตื่นนะครับ ถ้าเพิ่นจัดงานอยู่นี่นะ อยู่
โอ้ ย้านมันตื่นเสียง ที่เขาจะจัดงานอีกมื้อสองมื้อเนี่ย
ครับ
ได้เลี้ยงอันหมูเลี้ยงหยังคือเพิ่นบ่
บ่ครับ
เสี่ยเก๋ บ่ ก็ว่าหมูราคาดีแท้ปีนี้
บ่ได้เลี้ยงเลยครับปีนี้
บ่
บ่ได้เลี้ยงครับ
ว่ามันเปลี่ยนขายออกไปซื้อหมูมาเลี้ยงบ่วะ เลี้ยงแต่งัวอยู่บ่เซาจักเทื่อ
<laughs>
ปานใดสิขายงัวไปแต่งลูกแต่งเมียคือเพิ่นว่าหั่น <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้บ่าวโสดเด้เด้ โสดบ่นี่ ฮือแต่งแล้ว
โสดครับ โสด
โอ้ โสด <laughs> ผู้บ่าวโสดพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่เอาลูกเอาเมีย มันหาคนเลี้ยงงัวซอยเพิ่นได้อยู่นี่ <laughs> เพิ่นเรียกว่าถืกใจก็บ่จัก <laughs> มาปีใดก็ยังโสด ยังโสดคือเก่าอยู่ โอ้ เสี่ยเก๋ บ่แบ่งปันให้หมู่มาใช้เงินนำบ่ เสี่ยเก๋นี่ หาคนมาเลี้ยงงัวซอยได้ไหม งัวไทกี้พี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัวไทกี้ มื้อนี้ปล่อยแต่เช้า เอา คลิปนี้ก็สินำเสนอว่าพี่น้อง คลิปพอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เสี่ยเก๋ลาวสิไปธุระ ลุงอ้วนผ่านมาก็เลยขออนุญาตถ่ายทำลาว เพราะว่าเคยมาถ่ายทำงัวให้ลาวปีกายนี่ ลาวเปิดราคาขาย ปีนี้ลาวบ่ทันขายจักโต ปีนี้ลาวว่าได้แต่งัวน้อย เอา ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนา แล้วก็พี่น้องคนใช้แรงงาน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องเอ้ย ให้สุขๆ กันหมาน ให้ร่างกายแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ ฮ้อยเก๋ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ฮ้อยเก๋ เสี่ยเก๋ ผู้บ่าวโสด ว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs>